ไม่มีกลิ่นให้มันที่
ครับก็วันนี้นะครับพามาชม การเลี้ยงหนอนแมลงวันลาย ครับที่บ้านลุงหนวดนะครับบ้านสวนป่าอาว กับโปรเจกต์การเลี้ยงสัตว์ด้วยการลดต้นทุนค่าอาหารสัตว์นะ แล้วเราเลี้ยงหนอนตัวดีนะครับหนอนแมลงวันลาย เพื่อเป็นอาหารสัตว์ ดูแลกันตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลยครับ
ตัวนี้ไม่เป็นพาหะนำเชื้อโรคใดๆเลย
แล้วข้อดีเขาเนี่ยช่วยขับไล่แมลงวันทองด้วยแมลงวันหัวเขียวอีก
ใช่ครับ เขาจะปล่อยสารฟีโรมีนเพื่อไม่ให้ ไอ้หนอนแมงวันมาแย่งอาหารลูกเขา แล้วแมงวันจะกลัวครับเขาจะไม่มาไข่ร่วมเลย
นี่นะ
ทำให้พื้นที่ในสวนเราเนี่ย ไม่ต้องไป เคยมีแมงวันเยอะๆเนี่ย เขาจะช่วยเราไล่แมงวันไปด้วย
เพราะนี่ถ้าถามว่าเอ๊ะทำไมลุงหนวดถึงกล้าเอามือคุยนี่ไม่มีอะไรนะครับมีลำมีลำกับฝักช้ำฉา
หอมนะครับ
แล้วก็ใบชายาเนี่ย เท่านั้นนะครับไม่ได้มีเศษขยะอะไรนะครับเนี่ย ตัวดำ
หนอนรถด่วนนะครับที่เขาไปเอาจากบ้องไม้ไผ่มาทอดขายกันราคาแพงๆเนี่ย ไอรายการ อึ้งทึ่งเสียวของไอ
ช่องโทรทัศน์อะเนาะ
ช่องโทรทัศน์ที่อะไรนักมวยอ่ะ
ครับ
<laughs> ไปทำถ่ายทำ
เนี่ย
เขามีการทอดเอาตัวนี้เลย ไปล้างให้สะอาดแล้วมาคั่วมาทอด หนอนรถด่วนหนีชิดซ้ายเลยครับเขาบอกอันนี้อร่อยกว่า อร่อยกว่าไม่พอนะครับ ค่าโปรตีนของมันถึง 42% ในขณะที่ อาหารสัตว์ทั่วไป ได้โปรตีนอยู่ไหน เอาลูกปลาจากในทะเลทำลายล้างทะเลเอาลูกปลามาทำปลาป่นโปรตีนแค่ 37% อันนี้ 42% ครับ
สูงกว่ากันเห็น
แล้วก็เราผลิตเองได้ไม่ต้องไปทำลายล้างธรรมชาติเลยเนี่ย ไอซีพีเนี่ยเขาจะคิดเรื่องนี้ไหมเนี่ย
ได้ทั้งโปรตีนนะครับนี่เราได้ทั้งโปรตีนได้ทั้ง
เนี่ย
ช่วยรักษาธรรมชาติสิ่งแวดล้อมด้วย
ที่ผมหยิบจับเนี่ย คือถ้าเราละการ รังเกียจขี้เดียดเนาะภาษาอีสาน ละความขี้เดียดแล้วลองจับดูเนี่ย โอ้มันเหมือนกับ เป็นสัตว์เลี้ยงชนิดหนึ่งเลยนะ ที่ไม่ได้มีอะไรน่ารังเกียจเลย อันนี้ตัว จะสังเกตจะมีเปลี่ยนสีเห็นไหมเป็นสีดำ
ครับ
ก็คืออายุเขามากกว่าเขาเริ่มแก่
เตรียมจะเข้าดักแด้ละ
ครับตัวพวกเป็นสีดำถ้ายังดิ้นอยู่อย่างนี้ไปเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาเลี้ยง เป็ด โอ้ยก็ยังสุดยอดอยู่แต่พอถ้าเขาเริ่มหยุดการเคลื่อนไหวปั๊บคือเข้าแด้ เตรียมจะออกลูกคล้ายๆแบบนี้ จะเป็นสีดำเห็นไหมฮะเริ่มนิ่งแล้วไม่ขยับตัวแล้วเนี่ยอย่างเงี้ย
อืม
เขาเข้าสู่ระบบ เป็นดักแด้ เดี๋ยวพอสุดท้ายปั๊บเขาจะแข็งเลย นอนแข็งนิ่งอย่างเงี้ยรอวันที่จะเจาะ รูออกมาแล้วก็ออกปีก
เดี๋ยวเราจะพามาติดตามครับเรียนรู้การเพาะเลี้ยงหนอนแมลงวันลายกับลุงหนวดนะครับ ที่บ้านสวนหนวดปะเอาเป็นระยะระยะ
เลี้ยงแบบไม่ยากก็คือกักพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไว้ให้ไข่อยู่กับเราไม่ต้องเก็บไอ้นี้ที่มาเนี่ย ที่ได้มาเนี่ยไม่ได้ไปซื้อหาที่ไหนเลย แมงวันลายเนี่ยพอเราทำน้ำหมัก
นะครับ
ถ้าบ้านใครทำน้ำหมักก็คือไม่ว่าจะ
อยู่กับลุงหนวดนะครับผม
ใช้พอด2เอาเศษขยะเศษอาหารในครัวไปหมักในถังปั๊บใส่พอด2เข้าไปเราก็จะได้ปุ๋ยน้ำแต่ในปุ๋ยน้ำนั้นเนี่ยไอ้พวกนี้เขาจะไปเกิดครับ เขาจะไปเกิด แต่จะมีปัญหาอยู่ตัวหนึ่งก็คือปุ๋ยน้ำเนี่ย มันอยู่กับน้ำพอเขาเข้าแด้อย่างนี้แล้วปั๊บเขาก็จมน้ำตายใช่ไหมแข็งเขาไม่ได้เคลื่อนไหวเนี่ยจมน้ำตายไปก็เลย ไอ้ตัวที่จะเป็นตัวแม่เกิดมาติดปีกเนี่ยมันจะน้อยลงไปเรื่อยๆ แต่ไอ้เขามีบางตัวที่อยู่ข้างบนที่อยู่กับแห้งๆ เขาเจาะออกมาได้ก็เขาจะมาแอบอยู่กับกิ่งไม้ใบไม้ต้นไม้เขาจะไม่มาโชว์ตัวเหมือนแมงวันธรรมดา เขาจะไปซ่อนตัวอยู่เสร็จแล้วเขาก็
ไม่มาสร้างความรำคาญเนาะ
ใช่ไม่มาตอไม่มาอะไรให้สร้างความรำคาญเขาจะมีอายุติดปีกนี่แค่5 วัน
ครับ
เพื่อมาออกไข่ครับผสมพันธุ์ออกไข่ เดี๋ยวพอออกไข่แล้วปั๊บหนึ่งรู้ไหมเปลือก ที่เป็นแด้เนี่ย ถ้าหากเอาไปคั่วก็โปรตีน 48% จะสูงกว่าอีก เอาไปบดทำอาหารสัตว์ นะเปลือกของแด้กับตัวแม่ที่หมดอายุ
ครับ
จะมีคุณสมบัติของโปรตีนอยู่ครบเลย เพราะฉะนั้นก็มี จุด ที่เราต้องไปบริหารจัดการทำเป็นอาหารเม็ด ต่อจากนี้ไปผมใช้คำว่า CP เนี่ย เราไม่ต้องไปพึ่งพาเขาเลยเราพึ่งพาตัวเอง เนี่ยแค่เลี้ยงหนอนแมงวันเนี่ยก็คือได้ ตัวหลักและโปรตีน 42% เสริมด้วย นี่ไงลำไอเนี่ยที่เป็นอาหารเนี่ยเราไปบดรวมกันหมดได้เลยถ้าหากว่าเขาเป็นตัวไปแล้วอันเนี้ยไปบดรวมกันคุณจะได้
ครับ
ลำที่เป็นอาหารมูลของเขา ที่มีจุลินทรีย์ตัวดีอยู่ประมาณ เพราะว่าเป็น100 ชนิด มีจุลินทรีย์ตัวดีหมดเลย จะทำให้ เป็ดไก่ปลาของเราที่สัตว์เลี้ยงของเราเนี่ย ไม่มีอีโคไลไม่มีโรคอะไรต่างๆ
อ่าสุข
ที่เราต้องฉีดยานะ
อ่าแข็งแรงขึ้น
ต้องใช้ยาปฏิชีวนะหยุดไปเลยเพราะจุลินทรีย์บริหารจัดการให้เราตั้งแต่เป็นอาหารละ
เดี๋ยววันหลังเราจะมาพาพบกับการวิจัยแบบไทยบ้านของลุงหนวดนะครับ เพิ่มเติมอีก เพราะยังได้ยินว่ายังมีวิธีการให้อาหารอีกหลายๆรูปแบบนะครับผม ครับผมสำหรับทริปนี้ก็นำเสนอไปที่นี้ก่อนนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ